ก็เพราะว่านี่แม่ทัพกุ้งเนี่ยพูดแล้วกักไง พูดแล้วกักมันก็เลยทำให้กระสุนเนี่ยมันไปตกใส่คนอื่นหมดเลยทีนี้ก็เลยหาตัวไม่เจอแล้วใครเป็นคนหยุดยื้อใครเป็นคนสั่งแม่ทัพกุ้งแล้วแม่ทัพกุ้งไม่ไม่พูดพอพูดครึ่งครึ่งกลางๆกระแสมันก็ตีกลับพี่โดนแม่ทัพกุ้งสิ ตอนแรกแล้วเออฉันฉันจะไม่โทษอะไรเลยนะก็แม่ทัพกุ้งนั่นแหละ พอเขาพูดชื่อคนนี้มาปฏิเสธพูดชื่อคนนี้มาปฏิเสธการที่ไปออกเนชั่นเนี่ยออกเพื่อที่จะปฏิเสธใช่ไหมล่ะ ออกครั้งสุดท้ายเพื่อจะไปปฏิเสธใช่ไหมล่ะคนเขาจับไตได้ไงกระแสก็เลยตีกลับไปที่แม่ทัพกุ้งพูดก็เยอะ พอถึงเวลาที่ควรพูดปรากฏว่าก็ก็หยุดพูดแล้วใครไปสั่งให้หยุดพูดอ่ะใครสั่งแม่ทัพกุ้งได้อ่ะนอกจากผบทบใช่ป่ะเออหมายถึงว่าสั่งให้หยุดพูดอ่ะทีนี้กระสุนตกมันก็ไปตกใส่ผบทบกระสุนตกก็ไปตกใส่บิ๊กเล็กกระสุนตกก็ไปตกใส่อะไรคนไม่สงสัยภูมิธรรมเลยเข้าใจป่ะเพราะแม่ทัพกุ้งดันพูดขึ้นมาปฏิเสธ คือไอพิธีกรเนชั่นเนี่ยเขาเจตนาในการที่พูดชื่อสามชื่อขึ้นมาเพื่อให้บิ๊กกุ้งปฏิเสธปฏิเสธแล้วก็ปฏิเสธ ทีนี้กระสุนมันก็ไปตามหาว่าตกลงใครวะ ใครเป็นคนสั่งบิ๊กกุ้งระหว่างที่กำลังเกิดศึกสงครามไปสั่งทหารหยุดยิงนะใครวะเธอขยายเธอขยายอย่างกระสุนมันก็ตกสิพอเธอปฏิเสธคนนี้คนนี้ไม่ใช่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 แล้วใครล่ะ